รสไทย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศันสนีย์ จะสุวรรณและผมโกมุทคงเทศครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พอสวัสดีคุณผู้ฟังเสร็จจัดมาสวัสดีอาจารย์แล้วทำไมชะงักไปก็ไม่ <laughs> คือเราสวัสดีกันจนคุ้นอาจารย์บอกว่าจะต้องสวัสดีทำไมทุกครั้งต้องสวัสดีเพราะว่าไม่แน่ว่าคุณผู้ฟังอาจจะมีบางช่วงเวลาที่เขา
อืม อืม
ไม่ได้สะดวกติดตามฟังแล้วก็จะได้ฟังบ้างไม่ได้ฟังบ้างแต่วันไหนได้ฟังได้เจอของอร่อยกันทุกทีเลย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะ ครับแล้วก็ของอร่อยของเราที่นำมาฝากกันบางทีก็เป็นของที่ไม่เคยได้ยินมาจากที่ไหนหรือว่าแค่เคยได้ยินแต่ไม่เคยเห็นบางคนเคยได้ยินเคยเห็นยังไม่เคยกินแต่บางคนเคยได้ยินเคยเห็นเคยกินแต่ยังไม่เคยลองทำ
อืม อา
<laughs> เราก็จะมาชักชวนเชิญชวนกันนะครับ
อยากให้ทดลองทำกันค่ะ
ใช่เพราะว่า เวลาเราทำเองเนี่ยบางทีเราจะรู้เคล็ดลับอะไรบางอย่างที่ทำให้เวลาไปกินจากที่อื่นๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะถ้าคุ้นกับเขาเพียงพอนะครับก็สามารถจะบอกเขาได้แนะนำเขาได้แต่ถ้าไม่คุ้นเพียงพออย่าไปบอกเขา
อืม
<laughs> เดี๋ยวบาดหมางกันเปล่าๆมีแม่เพื่อนจะเป็นคนที่ รู้เทคนิคอะไรต่างๆเยอะแล้วคือเป็นผู้สูงวัยที่ไม่ค่อยเก็บอารมณ์ความรู้สึกครับคือ
อา
เวลาไปทานอาหารตามร้านเนี่ยแล้วก็ถ้าสมมติว่าเห็นว่าตรงนั้นยังไม่ดีพอหรือตรงนี้ยังไม่ใช่ตามตำรับที่ตัวเองคุ้นเคยซึ่ง เอาเฉพาะแค่ตัวเองคุ้นเคยด้วยนะไม่มาตรฐานอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะแกก็จะใช้วิธีว่าหนู ไหนพาไปหาพ่อครัวหน่อยสิเขาก็จะตกใจว่าเฮ้ยมีอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยแล้วพอพาเข้าไปครัวปุ๊บก็นี่ไอเนี่ยก่อนจะทอดนะเธอจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้
อืม <chuckles> <laughs>
โอ
ประสบการณ์ไง
้ แต่ว่านะไม่ได้รู้จักคุ้นเคยอะไรกับเขาอะแล้วเป็นร้านค้าเนี่ยแต่ก็ยังดีที่ว่าถือว่าเป็นผู้สูงวัยเนี่ยทาง
อืม
คนในร้านเขาก็อาจจะไม่ได้คิดอะไรมากมายเท่าไหร่แต่ว่า บางทีมันก็แค่อาจจะนะ <laughs> ผมว่าคนคิดก็คงจะมีอ่ะ
<chuckles> เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะคิดยังไงนะคะอืม
ใช่ ฮะพอมีอะไรแบบนี้ขึ้นมาคือถ้าสมมติว่าเขาใจกว้างเขาก็จะมีความรู้สึกว่านะเขาได้ความรู้เพิ่มเติมแต่ถ้าเขาอาจจะไม่ได้อยู่ในอารมณ์หรือว่าไม่ได้ใจกว้างขนาดนั้นหรือถ้าเขากำลังเร่งรีบจะต้องทำให้ลูกค้าคนอื่นอยู่เนี่ยเขาอาจจะหงุดหงิดก็ได้นะคุณแม่
อืม ใช่ค่ะ <chuckles>
แต่ของเราเนี่ยเราก็ ให้รู้เทคนิคต่างๆเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นการทำเองก็ตามหรือถ้าหากว่าในกรณีจะแนะนำเนี่ยก็เลือกไปแนะนำคนที่เรารู้จักคุ้นเคยแล้วดูว่าเขาน่าจะเปิดรับคำแนะนำด้วยนะครับ
ค่ะ
แต่ของเราสองคนที่เราคุยกันนี่เราแนะนำคุณผู้ฟังเราไม่กังวลเลยนะว่าคุณผู้ฟังจะคิดเห็นเป็นอย่างไรเพราะว่าถ้าติดตามมารับฟังรายการเรานั่นแสดงว่าต้องเปิดกว้างอยากรู้อยากได้ข้อมูลอยู่แล้วนะครับเมนูวันนี้ครับที่นำมาฝากกันเนี่ยเข้า แบบเดียวกันกับที่เรากำลังพูดถึงนี่อยู่เลยคือว่าน่าจะเป็นที่รู้จักคุ้นเคยน่าจะได้เคยลองกินกันมาบ้างแล้วนะครับเพียงแต่ว่ามันค่อนข้างจะเป็นเมนูประจำถิ่นเพราะฉะนั้นคนที่นอกถิ่นมาเนี่ยมากินก็มีอยู่อย่างเดียวเลยล่ะก็คือมีความประทับใจแต่ว่าถ้าเป็นคนในท้องที่เขาอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่เหรอเอ๊ะมันควรจะอย่างนั้นไหมอย่างนี้ไหมเนี่ยผมจำได้ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งเคยพูดถึงเมนูนี้เมื่อตอนที่เราคุยเรื่องเมนูอื่นแล้วก็คุยกับอาจารย์ว่าอ๋อถ้าเป็นเมนูนี้เนี่ยนะมันจะอร่อยอร่อยสามารถจะกินได้หมดจานทุกๆวัตถุดิบที่ใช้นี่อร่อยอร่อยได้หมดเลยแต่อาจารย์บอกว่ามันก็ขึ้นอยู่กับฤดูกาล
อา
<laughs> บางทีก็ไม่สามารถกินได้ทั้งหมดแบบนั้นวันนี้จะมาคุยกันว่า ส่วนไหนที่กินได้บ้างไม่ได้บ้าง <laughs> แล้วเป็นเพราะอะไรนะครับอันนี้เป็นเมนูประจำท้องถิ่นที่ไหนครับอาจารย์ครับ
ภาคตะวันออกค่ะ
นี่ไงเพราะว่าตัวชื่อมันเองจะบอกแหล่งมาเลยนะครับ
ใช่
ชื่อของมันก็คือ
เส้นจันท์ผัดปูค่ะ
พอเป็นเส้นจันทร์ปุ๊บเนี่ยก็นี่เลยครับ
จันทบุร
จันีทบุรีระนองตราดพวกนี้ระยอง
ตราดระยองโซนนี้ค่ะ
ใช่ครับระยองไม่ใช่ระนองผมก็พูดผิดระยองนะฮะซึ่งเส้นจันทร์เนี่ยมีชื่อเสียงอยู่ตรงนั้นแล้วก็ผัดปูเนี่ยคือหน้าตามันจะใกล้เคียงกันกับก๋วยเตี๋ยวผัดไทย
ใช่ค่ะ
เพียงแต่ว่าถ้าเป็นเส้นจันทร์ผัดปูคือต้องผัดใส่ปูเท่านั้น
ค่ะ
แล้วที่อาจารย์บอกไว้เรื่องของฤดูกาลเป็นยังไงครับ
ปูที่ใช้เนี่ยนะคะ มันจะมีปูอยู่ชนิดหนึ่ง
ครับ
นะคะ จะออกจะวางไข่จะเจริญเติบโตอยู่แถวทางฝั่งอ่าวไทยชายทะเลฝั่งตะวันออก ก็คือทางโซนแถบนั้นเนี่ยนะคะเป็นปูที่น้ำกร่อย
อืม ครับไม่ไปที่อื่นเลย อาครับ
นะคะอยู่ทะแล้วก็ วางไข่ในช่วงในน้ำจืด
ครับ
พอโตหน่อยก็ลงไปอยู่ในทะเล
อ๋อเขาก็จะอยู่ตรงช่วงรอยต่อระหว่างน้ำบ้านกับน้ำทะเล
นะคะ ใช่ <chuckles>
<laughs> ครับ
น้ำจืดน้ำเค็มนะคะค่ะ
ครับครับ
ทีนี้ปูตัวนี้เนี่ยนะคะมีเป็นปูตัวเล็กๆขนาดเล็ก
อืม ครับ
จะ ออกสามารถที่จะออกหาได้ในช่วง สิงหาคมเป็นต้นไป ถึงประมาณกุมภา
อ๋อ อ๋อก็หน้าหนาวๆหน่อย
ครึ่งปี ครึ่งปี ที่จะเจอ
ฝนปลายฝนต้นหนาวแบบนี้นะครับแล้วปูที่ว่านี้ที่อาจารย์บอกว่าตัวเล็กๆเนี่ยมันเล็กสักเท่าปูนาอย่างนี้เหรอครับอาจารย์
ค่ะ ตัวหน้าตาเขาคล้ายๆปูแสม
ครับ
แต่ตัวเล็กกว่า
อืม
โตกว่าปูนา
อา
กระดองแป้นๆเราก็เลยได้ชื่อว่าปูแป้น
ฮะ ปูแป้น
ค่ะ
คือถ้าเป็นเส้นจันทร์ผัดปูเนี่ยถ้าเป็นช่วงฤดูนั้นก็คือปลายฝนต้นหนาวที่ว่านี้จะนิยมเป็นเส้นจันทร์ผัดปูแป้น
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดพ้นไปจากช่วงนี้แล้วมันหาปูแป้นไม่ได้แล้วก็จะเป็นเส้นจันทร์ผัดปูทั่วไป <chuckles>
อืม ได้เราจะใช้ปูอย่างอื่นก็ได้
อืม
นะคะไม่ว่าจะเป็นปูม้า
ครับ
ปัจจุบันเนี้ยที่นิยมกันมากก็คือ ปูนิ่ม
ปูนิ่มอ๋อเออแต่ผมกลับไม่นิยมปูนิ่มผมไม่รู้เป็นอะไร เป็นประมาณความรู้สึกส่วนตัว <chuckles> ว่ามันไม่ได้เนื้อได้หนังแล้วมันเหมือนกิน เป็นแต่จะใช้คำว่าหนังมันก็ไม่นิ่มมันก็จะเป็นออกแนว เกือบเกือบกรอบสักหน่อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเหมือนไม่ได้เนื้ออะนะ <chuckles>
คือเวลากินเข้าไปมันมีความรู้สึกเหมือนเราไม่ได้กินปูอะ
เออใช่ใช่
เหมือนกินเหมือนกับเป็นแผ่นพลาสติกบางๆห่อกับเนื้ออะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่ใช่ ใช่ใช่
พอกินเข้าไป texture มันก็เป็นกลิ่นปูนะคะแต่ความรู้สึกเราเองอ่ะอาจจะเป็นอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวเนาะ
ฮะ ฮะใช่ ใช่ผมก็เลยไม่ค่อย
ประเภทเดียวกับคุณโกมุตเลยว่า
<chuckles>
ไม่ค่อยชอบปูแป้น
ไม่นิยมปูนิ่ม
ไอ้ยปูนิ่มปูนิ่ม
ปูนิ่มใช่ครับทีนี้พอเรากลับไปถึงเรื่องปูแป้นเนี่ยตัวปูแป้นที่ว่านี้มันก็จะ พอมันอยู่ระหว่างน้ำ ทะเลกับน้ำจืดเนี่ยมันก็คงจะไม่
จืด
เขาเรียกกระดองมันนะฮะ
ค่ะ
คงจะไม่แข็งมากใช่ไหมอาจารย์
กระดองก็ไม่แข็งค่ะกระดองบางกระดองแป้น
เพราะ เรานึกถึงปูนาเนี่ยก็จะไม่แข็งเลย
ๆอ่า
ฮะแต่พอไปนึกถึงปูทะเลทั้งหลายนะครับทั้งปูม้าปู
แข็งมาก
มันก็จะแข็งมากแต่ถ้ากลางๆแบบเนี้ยน่าจะ
ค่ะ
ไม่ค่อยแข็งสักเท่าไหร่ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นปูที่เคยคุยกับอาจารย์ว่าตอนเอามาผัดแล้วพอมันโดนเคลือบน้ำซอสในการผัดเข้าไปแล้วเนี่ยมัน
อ่า กินเคี้ยวไปได้หมดเลยทั้งตัว
กัด กินใช่ใช่มันกัดกินได้
ขาเขินนี่นิ่มแบบกรอบ
อา
กินเข้าไปได้หมดเลย
แหมอย่างงี้ช่วงไหนนะครับที่จะได้กินเส้นจันทร์ผัดปูแป้นเนี่ยอาจารย์จะได้
คือเขาจะมีปูเนี่ยจะเข้ามาในช่วงวางไข่นะคะ
อืม
ทางจันทบุรีเขาก็จะมีเทศกาลดูปู
อืม
กินปูดูปูเที่ยวชมปูเนี่ยนะคะในช่วงต้นหนาวช่วงหนาวหนาวพฤศจิตุลาพฤศจิกาธันวา
ครับ
ช่วงนี้นะคะ
ครับ
ก็จะมีกิจกรรม ล่องเรือดูปูจับปูกัน
อืมถ้าเขามาวางไข่คงให้ดูอย่างเดียว
ใช่ค่ะช่วงนั้นจะให้ดูอย่างเดียวก่อน
ครับ ให้เขาวางไข่ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยไปก่อนแล้วจากนั้นก็ค่อยจับค่อยกินกันแม้นี่เราว่ากันแต่เรื่องปูทั้งที่จริงๆเมนูของเราเนี่ยปูที่ว่านี้มันเป็นเพียงส่วนประกอบจริงๆแล้วถ้าเป็นเส้นจันท์ผัดปูเนี่ยคิดว่าน่าจะเส้นจันทร์นี่แหละที่เป็นพระเอก
ใช่ค่ะ
เรามีตำรับมีสัดส่วนกันยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
โอเคลักษณะของเส้นจันทร์เนี่ยก็เป็นเส้นแห้ง
ครับ
นะคะเป็นเส้นแห้งเป็นถ้าเราเทียบกับบ้านเราก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเรานี่แหละ
ใช่
แต่เป็นเส้นแห้งนะคะนั่นการที่เอาเส้นจันทร์มาใช้เนี่ยเราจะต้องเอาไปแช่น้ำก่อน
ครับ ครับ
แช่น้ำทิ้งไว้ประมาณ15นาที
อืม
พอจาก15นาทีแล้วก็ช้อนขึ้น
ครับ
เอากระชอนช้อนนะคะช้อนแล้วก็พักให้น้ำหยดแล้วก็ต้องเอาผ้าขาวบางห่อไว้
อืม
สาเหตุที่ต้องทำอย่างนี้เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นเส้นแห้ง
ครับ
แช่น้ำขนาดนั้นเอาขึ้นมาพอผึ่งลมอีกมันก็แห้งอีก
เดี๋ยวกลับมาแห้งเหมือนเดิมอา
ค่ะ เขาก็เลยต้องหาผ้าเนี่ยมาห่อเอาไว้เพื่อที่ให้ความชื้นเนี่ยมันซึมระอุอยู่ข้างในเนื้อเส้น
ครับ ครับ
ถึงจะเอามาผัดแล้วอร่อย
แต่ถ้าหากว่าแช่แป๊บเดียวแล้วเอามาผัดเลยมันก็จะแข็ง
จะแข็งค่ะ
อา
มันก็ต้องทำให้สุกด้วยการเอาน้ำใส่ลงไปซึ่งมันก็ทำให้เส้นเละ
อ๋อเพราะฉะนั้นก็จะมีกรรมวิธีเทคนิคเฉพาะแบบนี้
ค่ะ
แช่เสียจนนิ่มแล้วก็เอาขึ้นส่งขึ้นมาแต่ว่าไม่ผึ่งต้องห่อเอาไว้แล้วพอจะใช้ก็ค่อยเปิดผ้าเอามาใช้
ใช่ ต้องห่อผ้า เอามา ค่ะ
งั้นถ้าจะใช้แค่ไหนก็แช่แค่นั้น
ค่ะ
อาเป็นแบบนี้นี่เอง ครับ
ส่วนประกอบของการทำเส้นจันทร์ผัดปูนอกจากเส้นแล้วมันก็จะมีน้ำพริกผัด
ครับ
นะคะน้ำพริกผัดเนี่ย เขาใช้อยู่แค่2อย่างเท่านั้นเอง
ครับ
คือพริกแห้งกับหอมแดง
ครับ
ใช้อยู่แค่2อย่างนี้แล้วก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย
ครับ
ตำกับพริกนะคะแล้วก็ใส่หอมแดงให้ใส่หอมแดงเยอะหน่อย
ครับ ครับ
นะทีนี้ โทรไปถามแม่ครัว
<chuckles>
ที่ผัดโดยตรง เขาก็บอกว่าเอาหอมแดงมากำนึง
อืม
หอมแดงเยอะหน่อย
อืม
พริกใส่เข้าไปตามที่ชอบ
อืม
เพื่อถามว่าใส่ไปกี่เม็ดล่ะ ไม่รู้ว่าขยุ่มนึง
อืม
เราก็นั่งอ่ะหอมแดงกำนึงขยุ่มนึงมันก็น่าจะไม่ต่างกันเท่าไหร่เนาะ
ครับ <chuckles> เอ่อ
น่าจะ
ขยุ่มน่าจะน้อยกว่ากำไหมอาจารย์ <chuckles> แบบนี้
<laughs> ก็กะว่าประมาณนั้นก็เลยคิดว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยนะคะเราก็ถ้าสมมุติเราใช้หอมแดงสัก
ครับ
เท่าไหร่ดีสัก 6-7 หัว
ครับ
ก็พริกสัก 4-5 เม็ด
ซึ่งพริกนี่เป็นพริก
พริกชี้ฟ้าแห้งค่ะพริกแห้ง
ชี้ฟ้าแห้งครับครับแต่ทำไมเวลาตอนไปกินมันออกแนวหวานอาจารย์
ค่ะ เขาใส่น้ำตาลมะพร้าว
อ๋ออันนั้นคือเมื่อถึงขั้นตอนปรุงรส
เมื่อปรุงรส ค่ะ
แต่ว่าตัวที่จะใช้ผัดใช้แค่นี้เลย
ใช้แค่นี้เลย
ครับหอมแดงกับพริกแห้งครับ
นะคะแล้วก็ตำเครื่องแกงสองอย่างนี้นะคะ
ครับ
เอาเครื่องแกง
เอาพริก
ลงผัดกับน้ำมันให้หอม
เอาพริกแห้งตำกับ <coughs> หอมหอมแดงแล้วก็เอาไปผัด
หอมแดงแล้วก็ใส่เกลือนิดนึง
อา
นะคะแล้วก็เอาไปผัดกับน้ำมันให้หอม
ครับครับ
พอผัดเสร็จเรียบร้อยก็เอาปูลงไปผัด
เอาปูลงก่อน
เอาปูลงก่อนค่ะ
ครับ
เอาปูลงก่อนเพื่อให้เนื้อปูเนี่ยมีรสชาติแล้วก็ปรุงรส
ครับ
ตอนนี้ค่ะ
อืม
ทีนี้ อันนี้ คือตำรับที่โทรคุยนะคะ
คนจันทร์ทำกินเองอยู่
ค่ะ ทำกินเองอยู่เขาบอกว่าเอาปูใส่ไปเลย
ครับ ครับ
ปูใส่เสร็จแล้วก็ปรุงรส
ครับ
ไอ้เราก็นึกในใจจริงๆมันควรน่าจะปรุงรสก่อนใส่ปูนะ
<chuckles>
แล้วเขาบอกก็ใส่น้ำลงไปหน่อยนึง
อา ก็กลัวปูไม่สุก
แล้ว ใส่น้ำลงไปหน่อยนึงแล้วค่อยเอาเส้นจันทร์ใส่สุดท้าย
ครับ
นะคะทีนี้ ก็คิดคือตามประสบการณ์ที่เคยผัด เรามักจะปรุงคือด้วยความที่เขาอาจจะปรุงแบบช่ำชองอะเนาะ
ครับ
เขาก็ตักไอ้นี่ใส่ตักไอ้นี่ใส่เขาบอกถามว่าใส่เท่าไหร่เขาบอกก็ใส่ไปเถอะ
<chuckles>
เราเอาอีกแล้วใส่ไปเถอะ
<chuckles>
ถามคนผัดเนี่ยคือด้วยความที่ประสบการณ์เขาแล้วเขาผัดอย่างเชี่ยวชาญอะนะคะเขาก็ตัก
ครับ
น้ำมะขามเปียกใส่หน่อย
อืม
น้ำตาลปี๊บลงไปหน่อยนึงใส่น้ำปลาลงไปหน่อยนึง
ครับ ครับ
อันนี้ขออนุญาตนอกเรื่องนิดนึงนะคะ
ครับ
เคย คือแม่ครัวคนเนี้ย เคยมาที่บ้าน
ครับ
ให้เขามาทำเมนูอาหาร
ครับ
เคยมาอยู่ด้วยกันสักประมาณครึ่งเดือน
ครับ
นะคะ สิ่งที่พบคืออะไรรู้ไหมคะ น้ำตาลหายไปหมดไปเป็นกิโล
อ๋อคือว่าเป็นคนหนักมือหนักเรื่องหวาน
ใช่
อืม
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะคนจันทร์เขาชอบทานหวานเหรอ คือโดยปกติถ้าเราทำเนี่ยด้วยปริมาณเมนูที่ออกมาพอๆกันเนี่ยน้ำตาลเราไม่หมดเป็นกิโล
<chuckles>
แต่นี่เขาหมดทั้งน้ำตาลปี๊บทั้งน้ำตาลทรายด้วยนะคะ
อ๋อครับ
น้ำหนักค่อนข้างหวานเพราะนั้น ถ้าคุณผู้ฟังได้ไปชิมเส้นจันทร์ผัดปูที่ท้องถิ่นเนี่ยอาจจะหวานนำอาจจะหวานนำ
อืม ครับก็ เท่าที่เคยกินมาก็เป็นอย่างนั้น
ค่ะ
คือตัวเส้นจันทร์ผัดปูมักจะหวานนำเพราะผมถึงได้ประหลาดใจเวลาที่อาจารย์บอกว่าตัวที่จะเป็นพริกผัดเนี่ยมันมีแค่พริกกับหอมแดงเท่านั้นเลยหรือผมคิดว่าโอ้โฮมันจะต้อง
ค่ะ
ประโคมหวานเข้าไปเอ๊ะอาจารย์ถอดสูตรหรือว่าอาจารย์เคยลองทำแล้วเนี่ย
เคยลองทำ
กะว่าน่าจะใช้เครื่องปรุงอะไรสักแค่ไหนดีครับอาจารย์ครับ
นะคะ ในส่วนของเครื่องปรุงเนี่ย คือเมื่อกี้ที่เราบอกว่าเราจะเส้นก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะ
ครับ
ใช้เส้นก๋วยเตี๋ยวจากพริกที่เราตำเมื่อสักครู่ หัวหอม6 7 หัว 7-8 หัว
ครับ
แล้วก็พริกแห้งสัก 4-5 เม็ด
ครับ
นะคะต่อเส้นจันทร์200 กรัม
อาครับ
นะคะก็เนื้อปูก็ พอๆกันนะคะอาจจะ300กรัมคือแล้วแต่ว่าเราจะใส่ปูมากน้อยเอามาเป็นตัวเลยแล้วกันปูหนึ่งตัว
อืม ครับ
นะคะแล้วแต่ว่าจะปูอะไรปูแป้นอาจจะใช้2ตัวปูม้าอาจจะใช้ตัวเดียว
ครับ ครับ
นะคะ
แล้วก็เอากระดองออกไปหั่นเหินให้เรียบร้อยครับ
ถั่วงอกสัก 2 ถ้วย นะคะแล้วก็ใบกุ้ยช่ายสัก100กรัม
ครับ
นะคะน้ำมันพืชเล็กน้อย
ครับ
ทีนี้น้ำปรุงรส
อืม
น้ำปรุงรสนี่จะใช้น้ำตาลมะพร้าวประมาณ1ช้อนโต๊ะครึ่งถึง 2ช้อนโต๊ะนะคะน้ำมะขามเปียก4ช้อนโต๊ะ
ครับ ครับ ครับ
น้ำเปล่าครึ่งถ้วย
ครับ
แล้วก็น้ำปลาเล็กน้อย
อืม
นะคะเพราะว่าเราใส่เกลือลงไปในพริกตำด้วยแล้ว
ครับ
นะคะ ทีนี้จากประสบการณ์เอาพริก หอมกับพริกที่ตำอยู่ลงมาผัดกับน้ำมัน
ครับ
ผัดกับน้ำมันเสร็จเรียบร้อยก็ใส่น้ำปรุงรสคือเราจะเอาน้ำมะขามเปียกน้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำเปล่าเล็กน้อยคนให้ละลายก่อน
ครับแล้วถึงจะใส่ลงไปในกระทะ
แล้วก็ เติมน้ำปลาไปสักประมาณ1ช้อนชา
ครับ
แล้วก็ค่อยเทใส่ลงไปผสมกับน้ำพริกที่เราผัด
ครับ
นะคะพอเราผัดเสร็จเรียบร้อยก็เอาปูใส่คลุกเพื่อที่จะให้
ครับ
เครื่องน้ำพริกเนี่ยผสมกับปูแล้วก็เติมน้ำลงไปอีกหน่อยหนึ่ง
อืมให้ปูมันสุก
เพื่อให้ปูมันสุก
ครับ
พอเริ่มเดือดก็เอาเส้นจันทร์
ครับ
ใส่ลงไปคลุกให้ทั่ว
ครับ
นะทีนี้ตรงนี้คุณผู้ฟังอาจจะชิมรสก่อน
อืม
ตามรสที่ชอบ
ครับ
ถ้าชอบเค็มกว่านี้ก็อาจจะเหยาะน้ำปลาเพิ่ม
ครับ
หรืออาจจะโรยเกลือเพิ่มก็ได้ตามชอบนะคะแต่ว่าถ้าชอบหวานก็อาจจะโรยน้ำตาลทรายเพิ่ม
อืม ครับ
ทำนองนี้
อืม ครับ
นะ ถ้าชอบเปรี้ยวก็เติมน้ำมะขามเปียกไป
ครับ
นะ เสร็จเรียบร้อยสุดท้ายคือใส่ถั่วงอกกับกุ้ยช่าย
ครับ
แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันก็เป็นอันเสร็จ
เพราะว่าตัวถั่วงอกกุยช่ายเนี่ยไม่จำเป็นต้องสุกเฉาอะไรไม่ต้องมันโดนความร้อนเข้าไปสักหน่อยหนึ่งมันก็ตัวถั่วงอกอย่าให้มันถึงขั้นนิ่มเละมันจะไม่อร่อย
ค่ะ ไม่อร่อยค่ะต้องให้กรอบๆ
ใช่นะครับอันนี้เนี่ยก็คือเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเลย
เสร็จสับเรียบร้อย
พร้อมรับประทานแล้วผมเห็นว่าตัวเส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยพอมันไม่ควรที่จะผัดเอาไว้นานก่อนที่จะรับประทาน
ค่ะ
เพราะว่ามันจะเกาะกันใช่ไหมอาจารย์มันจะแข็งๆหนืดๆอะมันจะไม่น่ากินมันจะไม่อร่อย
ใช่ค่ะ เขาบอกว่า ในสูตรนี้แต่ที่เท่าที่ผัดมันไม่เกาะกันนะคะ
เหรอครับ
ค่ะ
อ๋อ
มันอาจจะเป็นด้วยเขาบอกว่าเส้นที่ทำให้มันอันที่หนึ่งคือ ตัวน้ำที่เราใส่ไปเนี่ยโดยเฉพาะน้ำมะขามเปียก จะช่วยให้เส้นเนี่ยไม่ค่อยติดกัน
อ๋อครับเหมือนไปเคลือบเส้นเอาไว้
ค่ะ
ครับ
จะช่วยให้เส้นไม่ค่อยติดกัน
ครับ แล้วตัวเส้นจันท์ผัดปูเนี่ย ตอนที่เราเอาปูลงไปที่เราบอกว่าเรากลัวมันจะไม่สุก เราดูมันสุกยังไงอาจารย์
คือ
เพราะมันเป็นผัดมันไม่ได้ต้มซึ่งถ้าเป็นต้ม
ไม่ได้ต้ม
เราจะกะเวลาได้ฮะเรียกว่าเป็นผัดเนี่ย
ค่ะ คือพอดูเขาบอกว่าด้วยความที่ถ้าสมมุติว่าเป็นปูแป้นเนี่ยตัวมันเล็ก
ฮะ
นะคะเราอาจจะหั่นครึ่งแล้วก็ผัดเพราะนั้นมันจะสุกเร็วมาก ถ้าสมมุติถึงแม้เป็นปูม้าก็ผ่าสี่เลย
อ๋อ ครับ
แล้วก็ผัดดูเนื้อปู มันเนื้อปูถ้าปูดิบเนี่ยมันจะใส
มันจะเปลี่ยนสีฮะ
ถ้าสมมุติสุกมันก็จะขุ่น
ครับ
ค่ะ แต่ว่าไม่ต้องให้สุกมากเพราะว่ากว่าเราจะเอาเส้นจันทร์ผัดให้น้ำเคลือบเส้นจันทร์ทั่วมันก็สุกแล้ว
อีกระยะเวลาหนึ่งทีเดียว
ค่ะ
นะครับปรุงรสนี่ควรที่จะเป็นอะไรนำอะไรตามครับ
อ่าถ้าเป็นของจันทร์ต้องหวานเปรี้ยวเค็ม
อ๋อหวานต้องหวานนำใช่ไหมครับ
<chuckles> ใช่
แล้วถ้าไม่ใช่ของอาจารย์ถ้าเป็นรสชาติที่อาจารย์คิดว่าผัดแบบเนี้ยมันควรจะ
เค็มเปรี้ยวหวาน
เค็มเปรี้ยวหวานนั้นยังไงก็ตามเนี่ยตัวเปรี้ยวเนี่ยคงเสมอที่อยู่ <laughs> นะครับ
<chuckles> ค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะเอาหวานนำเค็มสุดท้ายหรือว่าจะเอาเค็มนำแล้วหวานสุดท้ายอันนี้ไม่มีถูกไม่มีผิดแล้วแต่
ใช่ค่ะแล้วแต่ความชอบนะคะ
แล้ว
ทีนี้ ของที่เป็นเอกลักษณ์อีกหนึ่งอย่างของคนจันทร์เลยนะคะในเวลาเรากินผัดไทยมักจะเห็นมีมะนาวมาให้เราเสี้ยวหนึ่ง
ครับ
สำหรับเติมเปรี้ยว
ครับ
แต่ถ้าสมมติเป็นของคนจันทร์เองเขาจะใช้ส้มมะปี๊ด
<laughs> มาปี๊ดมาปี๊ดนี่ก็เคย
อืม เปรี้ยว
ได้ยินชื่ออยู่สั้น
ค่ะ
<laughs> มันแล้วมันหาได้ง่ายๆทั่วไปเหรออาจารย์
ทั่วไปค่ะ
อืม
ที่จันทร์มีเยอะมาก
ครับที่ผมได้ยินชื่อมาปี๊ดเนี่ยก็คือจะเขามีบางที่เขาใช้ในเครื่องดื่ม ฮะแล้วเขาก็เหมือนกับเป็นตัวชูโรงว่าเนี่ย น้ำดื่มของเขาเนี่ยที่มีส่วนผสมของมะปี๊ดเนี่ยเป็นความพิเศษผมว่ามันพิเศษจากชื่อนี่แหละ ชื่อที่ไม่คุ้นเคยนะครับตัวเส้นจันทร์ผัดปูของเรานี่เสร็จสรรพเรียบร้อยออกมา
<chuckles> ค่ะ
รับประทานกันอร่อยอร่อยไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยอาจารย์คิดว่าจำเป็นจะต้องมีผักอะไรเพิ่มเติมช่วยเหลือไหมเพราะว่าในนั้น
มี
เหรอครับ
มีค่ะ
เพราะจำได้ว่าพวกผัดอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีอะไรนะ
ต้องใช้
กุ้ยช่ายอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ค่ะมีเหมือนกันเลยค่ะมีกุ้ยช่ายมี
หัวปลีอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมฮะ
ถั่วงอกหัวปลี
อ่า
แล้วก็เนี่ยแหละค่ะส้มมะปี๊ดเนี่ยแหละค่ะใบบัวบก
อืมอ๋อใบบัวบกอ๋อ
อืม
ครับก็คล้ายๆผัดไทยนะแต่ว่ารสชาติที่มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะนี่ก็น่าจะเป็นจากการที่เอามาผัดปูด้วยแล้วก็รสที่ต้องมีเปรี้ยวมี
คล้ายๆผัดไทยค่ะ หวานค่ะ
หวาน นะครับต้องลองไปทดลองหวังว่าจะทดลองทำกันได้อร่อยดีด้วยทุกคนเพราะดูไม่ยากนะอาจารย์ดูไม่ยาก
ไม่ยากค่ะไม่ยาก
แล้วก็ปูแป้นนี่ต้องสั่งนำเข้าจากจันทร์เท่านั้นด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ครับก็มาช่วยกันสนับสนุนในท้องที่กันละกัน
ค่ะ
นะครับเอาละวันนี้หมดเวลาของพัฒนาอาชีพเสน่ห์รสไทยกับเส้นจันท์ผัดปูกันแล้วนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศันสนีย์จะสุวรรณและผมโกมุทคงเทศลาเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ติดตามฟัง